เขาคือหนึ่งใน7เทพโจรสลัด ผู้มีฉายาว่านักดาบอันดับหนึ่งของโลก ครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาพบกับ ดาคูล มิฮอค ตาเหี่ยวครับผม ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับผมจากช่อง ITOY STUDIO นะครับ ก็ วันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของโมเดลนะครับผม7เทพโจรสลัดอยู่เนาะนะครับผม อันนี้นะครับผมก็เป็นคิวของเจ้าตาเหี่ยวมิฮอคนะครับผม ซึ่งนะครับอันนี้เป็นงานมือสองนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่ง เอาออกมานะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับผมอันนี้นะครับก็เดี๋ยวนะครับผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับผมอันนี้อาจจะไม่ได้ทำความสะอาด มากเท่าไหร่นะครับผมฝุ่นจับเลยนะครับผม ก็ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับผมดูมุมนะครับรอบๆก่อนนะครับ นี่นะครับค่อยๆหมุนนะครับผม สำหรับตาเหี่ยวมิฮอคเนี่ยนะครับผมเขานะครับก็เป็น จะเรียกว่าเป็นอาจารย์ของโซโลเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่ง โซโลนั้นก็แพ้เขามานะครับผมก็ แพ้เขาแล้วก็ไปขอเขาเป็นอาจารย์เฉยเลยครับผมสำหรับโซโลนะครับ นี่อันนี้ผมจะถอดโมเดลให้ดูนะครับผมว่าดาบถอดได้นะครับผมแล้วก็ตัว ฐานเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วก็ถอดได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะแบบ ถอดยากสักนิดนึงนะครับผมก็ให้ระวังนะครับผมในการถอดฐานนะครับผมกับ ตัวโมเดลกับฐานนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับผมมันอาจจะเนื่องจาก มันเก็บไว้นานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถ้าเราดึงออกนะครับมันก็จะทำให้ฐานหัก ตัวเดือยนะครับกับตัวฐานนะครับหักนะครับผมแต่ว่าเนี่ยตัวนี้นะครับผมก็ตัวดาบที่ถอดออกมานะครับผมก็คือดาบ โคคุโตะโยรุนะครับผมซึ่งเป็น1ใน12สุดยอด แห่งดาบนะครับผมนี่นะครับผมก็เป็นดาบดำเล่มนี้ เป็นดาบเล่มเดียวที่นะครับ มีบนโลกนะครับผมซึ่ง นะครับก็จริงๆแล้วนะครับผมมันก็เหมาะกับ มิฮอคมากเลยนะครับผมซึ่งเป็นดาบใหญ่ เลยนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับผมสำหรับเจ้า โมเดลโจรสลัด7เทพโจรสลัดตัวนี้นะครับผมนี่นะครับก็ให้ดูนะครับก็ ท่าทางของเขาเนี่ยก็ออกไปทาง แนวแต่งตัวเหมือนสเปนนะครับผมคิดว่าเขาเหมือนสเปนเลยนะครับ นี่นะครับก็นี่นะครับตัวฐานหกเหลี่ยมนะครับผม ก็จะเขียนว่า One Piece นะครับผมเป็นปั๊มตัวนี้ เนื่องจากนะครับมันเป็นงานมือสองเนาะก็อาจจะมี ร่องรอยนะครับผมนะฮะ ร่องรอยบ้างตัวนี้นะครับผมก็สกรีนปั๊มนะครับผมว่าเป็นงานแท้นะครับผม ร่อง ส่วนตัวดาบนี้นะครับเห็นว่านี่ไหมครับว่าดาบเนี่ยสวยมากนะครับผม งาน ไทยนะครับผมกำลังสะสมโมเดลนะครับผม7เทพโจรสลัดนะครับผมก็จะต้อง มีฮอกตัวนี้อยู่แน่ๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็ไม่หักไม่กาวนะครับ ก็อยู่ในท่าที่ มือข้างหนึ่งจับเอวนะครับผมแล้วก็มืออีกข้างหนึ่งนะครับผมก็จะจับที่ปลายหมวกนะครับผมหมวกก็จะเป็นหมวกใบใหญ่นะครับผมก็นี้ก็เป็นเหมือนกับ นะครับ หมวก แต่สเปนแล้วก็ฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวแนวยุโรปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองด้านบนนะครับผมก็ให้ดู นะครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับผมเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับผมสำหรับใครที่กำลังจะ สั่งซื้อโมเดลตัวนี้นะครับผมอาจจะแบบเห็นแค่ภาพเนาะอาจจะไม่เคยเห็น โมเดลที่เขาเอามารีวิวนะครับผมเท่าไหร่นะครับผมก็ดูตัวนี้เลยนะครับผมให้ดู ทุกซอกทุกมุมนะครับ มุมบางมุมก็ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ อ๋อนี่นะครับผมก็เดี๋ยวจะถอดดาบออกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้าดาบดำโยรุอันนี้นะครับผม นะครับก็ มันนะครับผมก็ จะสามารถ ยึดติดกับตัวด้านหลังของโมเดลนะครับผมของมีฮอกตาเหี่ยวอันนี้นะครับผม ก็จะเข้ากัน ได้พอดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานมือสองนะครับผมก็เลยไม่มีกล่องนะครับนี่ขนาดโมเดลก็ประมาณ16เซนติเมตรนะครับ นี่ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถนะครับผม สั่งซื้อได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ ฮูซ่า